ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงปิดเทอม แต่ว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งที่กังวลก็คือน้องที่จะต้องเข้าศึกษาต่อในชั้นม
ครับ
.หนึ่งกับม
อืม
.สี่ นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางด้านสพฐ.ก็ได้แบ่งสายผู้บริหารตรวจเข้มกระบวนการในการสอบคัดเลือกและสอบและจับฉลากของนักเรียนชั้นม .หนึ่ง และม .สี่ ค่ะ นายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามการรับนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกเขตพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อดำเนินงานรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ตรวจเข้มกระบวนการสอบการจับฉลากการรับฟังข้อเสนอแนะเรื่องการรับนักเรียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ปกครองและประชาชนในวันสอบคัดเลือกวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้รวมถึงวันจับฉลาก ห้า เมษายนพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ สำหรับส่วนกลางนะคะมีผู้บริหารสพฐ.เป็นประธานติดตามการรับนักเรียนโดยแบ่งออกเป็นสี่คณะประกอบด้วยนายกมลรอดคล้ายเลขาธิการกพฐ.และคณะผู้บริหารสพฐ.ติดตามการสอบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนสตรีวิทยาและโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ นางรัตนาศรีเหรันรองเลขาธิการกพฐ.และคณะผู้บริหารสพฐ.ติดตามการสอบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเทพศิรินทร์และโรงเรียนสตรีวัดระฆัง นายรังสรรค์มณีเล็กรองเลขาธิการกพฐ.และคณะผู้บริหารสพฐ.ติดตามการสอบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการและโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง และนายอนุสรณ์ฟูเจริญรองเลขาธิการกพฐ.และคณะผู้บริหารสพฐ.ติดตามการสอบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญส่วนภาพรวมการสมัครสอบที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาและไม่มีการร้องเรียนแต่อย่างใดซึ่งคาดว่าจะรองรับและจัดที่เรียนให้กับเด็กนักเรียนทั่วประเทศได้ครบทุกคนค่ะ